สวัสดีครับ การเรียนรู้เคมีนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญทำให้เราเข้าใจถึงสารนะครับและสสารที่อยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า หรือก่อนนอนนะครับ ทุกขณะที่เราหายใจก็เกี่ยวข้องกับสารเคมีทั้งนั้น นะครับ วันนี้นะครับเราจะเข้าสู่หัวข้อธาตุและสารประกอบ นะครับ ธาตุ นะครับหรือ element ประกอบด้วย อะตอมของธาตุเพียงชนิดเดียวนะครับ เช่นโลหะโซเดียมนะครับ ที่ประกอบด้วยอะตอมของโซเดียมเพียงชนิดเดียว หรืออาจจะเป็นกำมะถันนะครับ S ห้อยแปดนะครับหรือ เอส แปด นะครับหรือแม้แต่ก๊าซออกซิเจน หรือไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศ นะครับก็ถือว่าเป็น ธาตุนะครับเพราะเพราะว่าประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียว สารประกอบนะครับประกอบด้วยอะตอมที่ต่างกันสองชนิดขึ้นไป รวมตัวกันด้วยพันธะเคมีนะครับเช่น เกลือแกงนะครับโซเดียมคลอไรด์นะครับประกอบด้วยอะตอมของโซเดียม และอะตอมของคลอรีนนะครับ ทีนี้ นอกจากตัวอย่างที่จะเป็นโซเดียมคลอไรด์นะครับเช่นน้ำ น้ำดื่มนะครับหรือน้ำที่เราพบในธรรมชาตินะครับ ก็จะมีองค์ประกอบของอะตอมไฮโดรเจนกับออกซิเจน นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่อยู่ชั้นบรรยากาศที่ทำให้โลกเราร้อนเนี่ยนะครับก็ก๊าซตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสารประกอบเพราะประกอบด้วยอะตอมของคาร์บอนและอะตอมของออกซิเจน นะครับ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของโซเดียมนะครับมีเลขอะตอมเท่ากับสิบเอ็ด และมีเลขมวลเท่ากับยี่สิบสามนะครับสัญลักษณ์ของธาตุคือ เอ็น เอ นะครับ ตัวโซเดียมนะครับมีอนุภาคมูลฐานที่เป็นโปรตอนจำนวนสิบเอ็ดตัวนะครับมีอิเล็กตรอนสิบเอ็ดตัวนะครับและมีนิวตรอนสิบสองตัว นะครับโดยที่จำนวนโปรตอนและจำนวนอิเล็กตรอนเราสามารถดูได้จาก เลขอะตอมนะครับส่วนนิวตรอนนี่เราสามารถหาได้จากเอาเลขมวลนะครับลบลบเลขอะตอมนะครับจะได้จำนวนนิวตรอน เพราะนั้นถ้าเราการเอ่อถ้าเราจัดเรียงอิเล็กตรอนโดยพิจารณาพลังงานหลัก เราสามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็นสอง แปด หนึ่ง นะครับดังนั้นเนี่ยโซเดียมนะครับจะอยู่หมู่ที่หนึ่งคาบที่สาม นะครับเหตุที่ว่าโซเดียมอยู่หมู่ที่หนึ่งเพราะว่าจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนชั้นสุดท้ายนะครับที่จัดเรียงอิเล็กตรอนเสร็จแล้วเนี่ยของโซเดียมมีจำนวนอิเล็กตรอนอยู่หนึ่งตัว แล้วก็อิเล็กตรอนนะครับครอบครองอยู่สามระดับชั้นพลังงานเพราะนั้นตัวโซเดียมเองจะอยู่คาบที่สามนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับเราสามารถระบุโซเดียมนะครับว่าเป็นธาตุโลหะนะครับเป็น หมู่ที่ หนึ่ง เอ นะครับหรือแอลคาไลน์ นะครับเป็นกลุ่มธาตุโลหะที่มี ที่ชอบเสียอิเล็กตรอนนะครับหรือให้อิเล็กตรอนกับ สิ่งแวดล้อมนะครับถ้าตัวธาตุนั้นได้รับพลังงานเพียงเล็กน้อยนะครับก็พร้อมที่จะเสียอิเล็กตรอนหรือให้อิเล็กตรอน นะครับธาตุโซเดียมมีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยา โซเดียมไม่เสถียรนะครับ เมื่ออะตอมได้รับพลังงานเพียงเล็กน้อยนะครับ เช่นพลังงาน ionization energy นะครับ อันดับที่ หนึ่ง ก็จะทำให้อิเล็กตรอนของโซเดียมนะครับหลุดออกจากวงโคจรนะครับ กลายเป็นโซเดียมไอออนนะครับ แล้วก็ให้อิเล็กตรอนกับสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ตัวอิสระ หนึ่ง ตัวให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยที่โซเดียมไอออนนะครับจะมีการสลายอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด นะครับ กรณีนี้นะครับโซเดียมที่เป็นอะตอมนะครับจะไม่มีความเสถียรนะครับ มีพลังงานสูง แต่เมื่ออะตอมโซเดียมนะครับเสียอิเล็กตรอนไปแล้วนะครับ หรือให้อิเล็กตรอนไปแล้วนะครับ จะกลายเป็นโซเดียมไอออนนะครับ กรณีของโซเดียมไอออนเนี่ยจะมีการสลายอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด นะครับ ซึ่งโซเดียมไอออนจะมีความเสถียรเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีพลังงานต่ำลง เพราะว่าโซเดียมไอออนนะครับมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด คล้ายกับการจัดเรียงของธาตุการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุนีออนนะครับที่เป็น สอง แปด สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของคลอรีนนะครับมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเจ็ด มีเลขโมลเท่ากับ สามสิบห้าจุดห้า ครับแล้วคลอรีนมีสัญลักษณ์ของธาตุเป็น ซี แอล นะครับคลอรีนนะครับมีอนุภาคมูลฐานของอะตอม มีโปรตอน สิบเจ็ด ตัวครับมีอิเล็กตรอน สิบเจ็ด ตัวนี่สามารถดูได้จากเลขอะตอมนะครับ แล้วก็มีจำนวนนิวตรอนเท่ากับ สิบแปดจุดห้า ตัวนะครับ ซึ่งเอาเลขโมลลบกับเลขอะตอมนะครับ ตัวคลอรีนอะตอมนะครับมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนโดยพิจารณาหลักพลังงานหลักนะครับ ได้เป็น สอง แปด เจ็ด ดังนั้นนะครับคลอรีนนะครับจะอยู่หมู่ที่ เจ็ด หรือหมู่ฮาโลเจนนะครับ อยู่ในคาบที่สามนะครับ เนื่องจากมีวาเลนซ์อิเล็กตรอน เจ็ด ตัว แล้วก็มีการครอบครองอิเล็กตรอนอยู่ในระดับชั้นพลังงานจำนวนทั้งสิ้น สาม ชั้นนะครับ ก็จะอยู่ในคาบที่ สาม คลอรีนนะครับ เป็นธาตุอโลหะหมู่เจ็ดนะครับ ชอบรับอิเล็กตรอนนะครับ เนื่องจากว่าตัวคลอรีนมีค่า electronegativity ที่สูงนะครับ ชอบรับอิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาเคมี คลอรีนนะครับ คลอรีนอะตอมปกติไม่เสถียรนะครับ และคลอรีนมีค่า electronegativity ค่อนข้างสูง เพราะนั้นชอบธาตุคลอรีนชอบรับอิเล็กตรอนนะครับ เมื่อคลอรีนพบอิเล็กตรอนอิสระนะครับ ก็จะดึงอิเล็กตรอนนั้นเข้าสู่อะตอม กลายเป็นคลอไรด์ไอออนนะครับที่มีประจุลบนะครับ ตัวคลอไรด์ไอออนที่มีประจุลบนี่นะครับ เมื่ออะตอมรับอิเล็กตรอนเข้ามาแล้วก็จะคายพลังงานออกมานะครับ พลังงานที่คายออกมานี่เรียกว่าพลังงาน electron affinity นะครับ หรือ อี เอ คลอไรด์ไอออนนะครับ หรือ ซี แอล ลบนะครับ จะมีความเสถียรและมีพลังงานต่ำกว่าคลอรีนอะตอมปกตินะครับ เมื่อคลอรีนนะครับรับอิเล็กตรอนกลายเป็นคลอไรด์ไอออนนะครับ ก็จะมีการจัดอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด แปด นะครับ ซึ่งจะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนคล้ายกับก๊าซเฉื่อยหรือก๊าซอาร์กอนนะครับ ที่มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด แปด เพราะนั้นคลอไรด์ไอออนจะมีความเสถียรและมีพลังงานต่ำกว่าครับ การเกิดสารประกอบโซเดียมคลอไรด์นะครับเราต้องมาพิจารณาแต่ละอะตอมเริ่มจากอะตอมของโซเดียมก่อนนะครับเนื่องจากโซเดียมเป็นโลหะชอบให้อิเล็กตรอนนะครับโซเดียมก็จะให้อิเล็กตรอนหนึ่งตัว นะครับกับสิ่งแวดล้อมเมื่อได้รับพลังงาน ionization energy นะครับก็ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอมออกมานะครับกลายเป็นโซเดียมไอออนนะครับ คือเป็นโซเดียมที่มีประจุบวกนะครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียมไอออนก็จะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นสอง แปดนะครับมีความเสถียรนะครับแล้วก็มีพลังงานต่ำ กว่าเดิม นะครับ เรามาดูกรณีของคลอรีนนะครับคลอรีนอะตอมนะครับเมื่อคลอรีนอะตอมได้รับอิเล็กตรอนอิสระจากสิ่งแวดล้อมภายนอกเข้ามาสู่อะตอมนะครับเนื่องจากคลอรีนมีค่า electronegativity สูงก็จะรับอิเล็กตรอนได้ดีเมื่อรับอิเล็กตรอนเข้ามาแล้วนะครับจะกลายเป็นคลอไรด์ไอออน ครับคลอไรด์ไอออนนี้นะครับ ก็จะมีการจัดอิเล็กตรอนเป็นสอง แปด แปดนะครับซึ่งคลอรีนตัวนี้นะครับก็จะมีความเสถียร มากขึ้นและมีพลังงาน ต่ำกว่าเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับอะตอมของโซเดียมไอออนที่มีความเสถียร นะครับกับคลอไรด์ไอออนที่มีความเสถียรนะครับ ก็เกิดแรงดูดระหว่างประจุนะครับเนื่องจากโซเดียมไอออนนะครับมีประจุบวกและคลอไรด์ไอออนมีประจุลบนะครับทั้งสองไอออนนี้ก็จะเกิดแรงดึงดูดไฟฟ้าสถิตระหว่างกันระหว่างอะตอม นะครับ ดึงดูดกันนะครับทำให้โซเดียมกับคลอรีนนั้น ครับกลายเป็นสารประกอบ นะครับกลายเป็นโซเดียมคลอไรด์นะครับที่มีความเสถียรและมีพลังงานต่ำที่เกริ่นนำในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการเกิดสารประกอบ จากธาตุนะครับที่ต่างขึ้นต่างกันสองชนิดขึ้นไปทีนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า อันนี้ในส่วนเริ่มต้นนี้ครับทำให้เราเข้าใจว่าธาตุ โดยธรรมชาติแล้วไม่มีความเสถียร นะครับถ้าอยู่ด้วยตัวของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นธาตุพยายามทำตัวเองให้เสถียรมากขึ้นโดยการที่ไปรวมกับธาตุอื่น นะครับเกิดเป็นสารประกอบ นะครับ เพราะนั้นในเรื่องต่อไปนะครับเราก็จะมาพิจารณาและศึกษานะครับว่าการเกิดสารประกอบนั้น นะครับ มีกี่ประเภทนะครับมีพันธะที่เกี่ยวข้อง ชนิดใดบ้างนะครับและแต่ละอย่างมีความแตกต่างกันอย่างไร เราจะได้ศึกษาในบทต่อไป วันนี้สวัสดีครับ